ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ ก่อนที่เราจะมาคุยกันอย่าลืมกด subscribe subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง กดจอย กดจอย ด้วยนะครับ เพื่อการอยู่รอดปากท้องของเรานะครับอ่ะวันนี้นะครับเราจะกลับมารีวิวกล้องอีกแล้ว ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยเราเตรียมป้ายยาผู้คนแต่รู้สึกว่ากูจะป้ายตัวเองยังไงไม่รู้ <laughs> ตัวนี้นะครับ Minox สามสิบห้า จี ที เราจะมาเล่าเกร็ดมันเล็กน้อยนะครับ เจ้าตัวนี้มันถือว่าเป็นกล้อง สามสิบห้า มิลที่เล็กที่สุดในโลกเลยนะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีตัวที่เล็กกว่านี้ในยุค หกสิบ ซึ่งเราก็รู้จักกันดีที่หลายๆคนชอบนั่นก็คือ Rollei สามสิบห้า ใช่ไหมไอ้ตัวนั้นนะมันถูกผลิตในยุค หกสิบ แต่มันก็เสียแชมป์ให้กับไอ้นี่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นั่นเอง แต่ จี ที เนี่ยไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกจริงๆมันเป็นรุ่น อี แอล บริษัทที่ผลิตเนี่ยชื่อ Wolf Industrica อะไรเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย <laughs> เป็นบริษัทเยอรมันจำชื่อไม่ได้อ่านก็ไม่ออกเลยเป็นภาษาเยอรมัน บริษัทเนี้ยเดิมทีอ่ะเขาผลิตพวกกล้องเล็กๆอยู่แล้วนะ คือถ้าเกิดจะเคยเห็นนะมันจะเป็นแบบฮาร์โมนิก้าป่ะเขาเรียกฮาร์โมนิก้าป่ะเนี่ยเป็นฟิล์มหนึ่งร้อยสิบสมัยก่อนไปอยู่ในหนังเจมส์บอนด์ด้วยนะ เป็นแบบพวกกล้องสายลับอะไรเงี้ย spy cam อะไรเงี้ย คือเขามีความรู้เรื่องการผลิตกล้องเล็กๆอยู่แล้ว ทีนี้พอเขาหันมาผลิตตัวนี้มันก็เลยไม่น่าแปลกใจที่เขาสามารถทำให้มันเล็กได้ แต่เจ้าตัวนี้มันถูกออกแบบโดยศาสตราจารย์คนหนึ่งนะครับที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในเวียนนา เจ้าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ สเปคเลนส์ที่น่าสนใจมากๆที่บอกว่าเหมือนกูจะป้ายตัวเอง <laughs> คืออันนี้มันเป็นกล้องโซนโฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สู้กับถ้าเทียบกับเอ่อ Rollei สามสิบห้า ก็คือสู้กันได้นั่นแหละ แต่ F นะ F สองจุดแปด นะครับ ไม่ใช่เล่นๆ F สองจุดแปด นะ ถ้าเป็น Rollei สามสิบห้า นี่ถ้าเป็น F สองจุดแปด ก็ราคาก็ไปไกลกันอยู่ ระยะใกล้สุด ศูนย์จุดเก้า นะครับ Shutter Speed นี้เป็นระบบ Aperture Priority นะครับ ก็คือปรับรูรับแสงแล้วก็กล้องจะหา Shutter Speed เอง ซึ่ง Shutter Speed ที่มันมีนะก็ประมาณหนึ่ง second ถึง หนึ่งต่อ ห้าร้อย ซึ่งแบบสบาย ใช้สบายๆเลยนะครับ ไอ้ส่วนไอ้ฐานที่เขาใช้เนี่ย อันเนี้ยจะลำบากหน่อย มันเป็นฐาน พี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งหาซื้อยาก แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้จริงๆ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ช่วยท่านได้เหมือนเดิมครับ แอล อาร์ สี่สิบสี่ สี่ ลูกนี่จบเลยเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ ตัวนี้วิธีการถ่ายเนี่ยก็จะจริงๆความลำบากตัวนี้กับ Rollei สามห้านี่คล้ายๆกันนะ ไอ้นั่นก็ต้องดึงเลนส์อะไรออกมานะ ไอ้นี่เขาก็ต้อง ฝาพับออกมาเหมือนกันนะ นี่แต่มันเล็กกว่าครับ น้ำหนักแค่ สองร้อย กรัมอ่ะ เล็กมาก ส่วนข้างในมันก็จะมีเข็มบอกนะครับว่ามันใช้ shutter speed ที่เท่าไหร่ ใช้ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ test อ่า กล้องตัวนี้นะครับ มันจะเป็น double stroke นะ เออ double stroke ต้องเข้าใจเรื่อง double stroke ด้วยก็คือต้องขึ้นสองครั้ง double อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเช็คแบตนะครับ วิธีเช็คแบตหมายถึงว่าเปิดกล้องอย่างนี้แล้วเราก็ขึ้นฟิล์มนะครับ แล้วก็ส่องขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่า ตัวเข็มมันเด้งหรือไม่เด้งนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เด้งก็แสดงว่าแบตหมดนั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะมาถ่ายกันดูครับ ก่อนอื่นเลยอย่างที่หนึ่งเราจะมาดูสีครับ เราจะมาดูสีสันของมันว่า สีเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้สีเยอะดี <laughs> เดี๋ยวจะมา test อย่างแรกก่อนนะครับ คือ test สีมันว่ามันให้สีแบบไหนนะครับ แถวนี้พอดีสีเยอะ เดี๋ยวเก็บให้ดู กะระยะนะครับ ไม่ยากเลย ถ้าอย่างนี้อ่ะกี่เมตร ห้าเมตร อ่ะแล้ว F ก็แคบๆไป ตรงนี้อาจจะดูปรับยากซะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันติดติดกันระหว่างโฟกัสกับตัวรูรับแสง แต่ถ้าเกิดปรับเป็นแล้วอ่ะ จะง่ายมาก คือพี่จะใช้นิ้วโป้งซ้ายอย่างเดียวเลย เนี่ยเห็นปะคุมได้หมดเลย เนี่ยอ่ะ นิ้วโป้งซ้ายอย่างเดียวเลย จบ เออ ถ้าตอนแรกแบบมานั่งหมุนเงี้ยไม่ได้ มันจะไม่ถนัดนะครับ โอเค อ่า ชัตเตอร์เบาแบบ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะทดลองอีกอย่างให้ดู ชัตเตอร์เบามากๆ ไม่เคยเจอชัตเตอร์เบาอะไรขนาดนี้ โห แทบไม่ยินเสียงเลย นี่ infinity ไปเลย แล้วมันก็ข้อดีอีกอย่างครับ มันมีสมมติเนี่ยเราถ่ายย้อนแสงใช่ไหม มันสามารถบวก อี วี ไปได้สอง stop นะครับ ก็คือมี backlight นี่สอง stop ให้ดู ปั๊บ อ่า อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู อ่ะ ย้อนแสงอยู่แล้วนะ ถ่ายยืนตรงนี้ แข็งยืนตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราจะบวกสองให้ดูนะครับ ชัตเตอร์แม่งไวกูยังไม่ทันโดนเลย <laughs> มันไปแล้วอ่ะอย่างนี้แข็งอยู่สักเมตรห้าสิบเมตรครึ่ง แล้วก็แล้วก็เอา F แคบหน่อย นะครับ F สี่ เมตรครึ่งครึ่งอ่ะ one two three อ่าเหมือนไม่ได้กดชัตเตอร์เลยอ่ะ
เบามาก
อืมเหมือนแทบไม่ได้กดชัตเตอร์เลยอ่ะขออีกรูปนะครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า backlight สอง stop เป็นไงนะครับ เหมือนใน เอ็กซ์ เอ อย่างเงี้ย เราก็จะมีตัว backlight หนึ่งจุดห้า นะตัวนั้นเราใช้เยอะมากจริง ทีนี้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองมาถ่ายคนดีกว่าแข็งยืนอยู่ตรงอย่างนี้นะ มันจะได้ไม่ย้อนแสง อ่า ตรงนี้แหละ อ่ะห่างกันอย่างนี้สองเมตร ปึ๊บ หมุนเลย ห้าจุดหก อ่า ป๊าบป๊าบนี่คือ double stroke นะครับ ชัตเตอร์นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงนี่ให้ฟังเสียง one two three ฮะ ฮะ
เบามาก
ฮะกลัวไปแล้วเหรอ พี่ว่าความอันตรายอย่างนี้ก็อันตรายมาก <laughs> คุณอาจจะได้ภาพจริงๆแค่สิบห้ารูป <laughs> ที่เหลือคือกดที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ คืออันเนี้ย พี่เห็นเป็นอะไรว่า street <laughs> การ street เดี๋ยวแข็งเดินมานะเดินมาหาพี่นะ
โอเค
จากนู้นนะเดินมาหานะเดี๋ยวจะดูว่าพี่จะ snap ให้ดู เดินมาเลยเดินมาเลย เดินทำมันเหมือนคนปกติ โอ้โห เป็นไงปรากฏลูกออกมา
ไม่ออกมาไม่รู้
เอาเป็นไงเอาเป็นไงเรียกว่าแบบเนียนด้วยนะ กล้องดูแบบทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนพกกระเป๋าตังค์
เสียงเลยอ่ะไม่ได้ยินเลยตอนเดินสวนกัน
เออ เนี่ยมันเหมาะมากเลย
ใช่
นี่อย่างเงี้ยก็ได้แล้วเนี่ยพี่ก็แบบป้าบนะ โห สุดยอดอ่ะเนี่ยโอ้เนียน เจ๋งมากนะเหมาะกับ street สุดๆอ่ะ นี่ไงถึงจะบอกว่าป้ายยาคนอื่นกูจะโดนป้ายเอง <laughs> อ่ะทีนี้เหลืออย่างสุดท้ายในเมื่อชัตเตอร์มันเบาขนาดนี้ สิ่งที่เราอยากจะ test คือถ้าถ่ายที่มืดจะเป็นยังไงแหม เพราะว่าถ้าชัตเตอร์มันเบาขนาดนี้แปลว่ามือมันสามารถนิ่งได้ถึงจุดที่แบบ ถ่ายมืดสบายอ่ะ เพราะพี่ไม่เคยเจอชัตเตอร์แบบ นิ่มขนาดนี้นะ นิ่งมากอ่ะ คืออย่าง เอ็กซ์ เอ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไวอีกแบบนึงนะแต่อันเนี้ยมันมันนิ่งด้วยมันมันมีความกดลงไปด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากแค่นี้ก่อนนะ เราเริ่มจากแค่นี้ก่อนนะ คนจะงงว่าพี่กล้าใช้ซันนี่สิบหก ในนี้ได้ยังไงใช่ไหม One two three โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูมืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ถ่ายเอาสวย ปกติก็ต้องวัดแสงอย่างนี้นะโหอันนี้สักสี่ แต่ว่ากล้องมันจะคำนวณให้เราเองไง แต่เราก็ต้องจิ้มไปที่แสงตรงที่เราจะถ่าย มันสักสามกว่าๆหนึ่ง เออเดี๋ยว ก็ทดสอบแล้วนะครับสำหรับ Minox สามสิบห้า จี ที ตัวนี้มันต่างจากตัวอื่นยังไง เดี๋ยวเล่าก่อนก็คือตัวแรกคือ อี แอล เนาะ อี แอล เนี่ยข้อเสียของมันก็คือ shutter speed มัน sync ได้ถึงหนึ่งต่อสามสิบ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าพวก leaf shutter นะ มันควรจะต้อง sync ทุก speed แต่ อี แอล มันไม่ sync ก็เลยถูกแก้เป็นรุ่น จี แอล มั้งถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ตัวนั้นก็คือจะเหมือนตัวนี้ จี แอล นะครับจะเพิ่ม backlight แบบเมื่อกี้ที่เราถ่าย แล้วก็ flash ที ที แอล นะครับ ก็คือหมายถึงว่าใส่แฟลชแล้วมันเป็น ที ที แอล ตัวนี้ก็คือแก้จุดนั้นก็คือมีครบเลย ทั้ง backlight มีทั้ง flash ที ที แอล ใส่ได้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวดูภาพกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับพี่นะครับให้คะแนน อย่างที่หนึ่งคือวัสดุ ตอนแรกอ่ะพี่คิดคิดมาตลอดเลยว่าวัสดุมันกองแกงนะจริงๆอ่ะ แต่มันไม่กองแกงเท่าที่คิดอ่ะ ก็ด้วยความเป็นเยอรมันนะ ปรากฏว่าพอจับแล้วมัน firm ว่ะ คือแม้จะเป็นพลาสติกแต่เป็นพลาสติกที่ firm พี่ว่าดีกว่า เอ็กซ์ เอ ด้วยซ้ำอืมความ detail อะไรเงี้ยอย่าง ที่พี่ชอบที่สุดคือแบบพวกโฟกัสเนี่ย มันแบบ smooth มากเลย ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกอะถ้าเกิดใช้เป็นนะ เราอย่ามาใช้อย่างนี้นะ มันจะยาก เนี่ยพี่ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวเวลาเราถ่ายใช่ไหม คุมได้หมดเลย ซึ่งมันให้อารมณ์ที่โอเค หมายถึงอารมณ์ที่ของดีอ่ะไม่ใช่อารมณ์แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่า นะครับส่วนชัตเตอร์ก็เบามากอย่างที่บอกเบาสุด แต่ถึงแม้กระนั้นเองก็ตาม <laughs> พี่ว่าวัสดุมันก็ควรจะดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ให้คะแนนสักสามครึ่งแล้วกัน <laughs> ในความที่แบบ แต่ก็ดีกว่าที่คิดตอนแรกพี่คิดว่ามันแย่เลยแย่กว่านี้เลยอ่ะ ฟังก์ชันที่ให้มาก็โอเคนะในระดับหนึ่ง คือมีทั้ง backlight แฟลชได้มีตัวเช็คแบตเตอรี่ ข้างในก็มีวัดแสงอะไรเงี้ยสำหรับกล้องพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ให้ไป สี่ คะแนนครับ อันนี้ สี่ คะแนนได้อยู่ คุณภาพภาพนี่ยังไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวลากมาแล้ว เดี๋ยวดูคะแนนดาวดนที่ที่โชว์เลยครับ ส่วนความคุ้มความคุ้มคุ้มนะ พี่ว่าเนี่ยมันถึงจะโดนป้ายเองเพราะอย่างเงี้ย <laughs> คือพี่ว่ามันส่วนตัวนะ พี่ว่ามันเร็วกว่าใช้ Rollei สามสิบห้า แล้วระยะเลนส์ด้วย พี่เป็นคนชอบระยะเลนส์สามสิบห้า Rollei ข้อเสียข้อหนึ่งของมันก็คือมันเป็นระยะ สี่สิบ ซึ่งพี่รู้สึกค่อนข้างแคบนะครับก็จบสำหรับการรีวิวตัวนี้ใครสนใจเนี่ย ข้อดีของมันคือ รีบๆซื้อนะ ราคามันยังไม่แพง <laughs> แล้วก็สวยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เข้าไปซื้อของได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wolf in sheep ดอท co ขอบคุณมากครับ